โอ้
เด็กหญิงวรินทร์ นั่งเลยถามจบด้านนะเด็กหญิงวรินทร์ อ่ามาร้องเพลง เพลงอะไร
เพลงนี้โอ
เพลงอะไรนะคะ
เพลงนี้โอ
อ่าร้อง
ฮิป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 โปอร่อยตัวใหญ่มาดังเรื่อยมาดังเรื่อยแล้ว
โอ้
ฮิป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 โปโอ้โหตัวใหญ่
สวัสดีค่ะพบกับช่อง Pentor and สอง เรามาเล่นนักเรียนกันนะคะ
เป็นคอนเทนต์การละครนะคะ
คอนเทนต์การละคร สวัสดีค่ะ
อ่าไป
สวัสดีค่ะ
อ่าไปไปเข้าแถวเลยจะเข้าแถวแล้วมาสายนะพวกเธอวันนี้
สาย สายอะไรคะ
ลูกคุณครูเข้าห้องได้แล้วค่ะ
ดูนาฬิกาสิคะ
จะแปดโมงแล้วเลยนักเรียน
อ่าจะแปดโมงแล้ว
นี้ห้าสิบห้านาทีหรือเปล่า
เข้าแถวเคารพธงชาติได้แล้วค่ะนักเรียน
ค่ะ
เข้าแถวค่ะอันนี้เป็นลูกคุณครูนะน้องแตงไทยเป็นลูกคุณครูเป็ดนะคะอ่านักเรียนเข้าแถวอ่า มาเคารพธงชาติหนึ่งสองสามป
ไม่ได้สงสัยโรงเรียนปิดนานเกินนะ โรงเรียนปิดนานเกินใช่ไหมจำเพลงชาติไม่ได้ไหม
สละเลือดท
ถุู
กหยาดเป็นชาติพี
ก
ทะเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชัยโย อ่าต่อไป สวดมนต์ไหว้พระค่ะนักเรียน อ่ายกมือขึ้นปกติ
เออเข้าห้องไหมในไทยไหม
อะไรคะ
ไทยก่อนคุณครูก่อนไป
น้องไทยคุณลูกคุณครูเข้าห้องค่ะลูกคุณครูเข้าห้องค่ะ ป่ะป่ะลูกคุณครูเข้าห้องค่ะป่ะสวดมนต์ค่ะ
มา
นะโม
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียน จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด
เข้าห้องได้ผอจะยืนพูดอะไรก่อนไหมหรือว่าเข้าห้องเลย
เข้าห้องเลย
อ่ะเข้าห้องเลยเอากระเป๋าประจำที่เลยค่ะนักเรียน
เออ
อ่ะเข้าประจำที่เลย
หนูมีอันที่ว่างเปล่าอันนึง
อันนี้
ให้หนูจับไปอัน
อันนี้เป็นเด็กใหม่นะคะคุณครูวันนี้คุณครูเขาก็จะมาสอนเกี่ยวกับวิชาประวัติศาสตร์นะคะอ่าคุณครูเป็นคุณครูวิชาประวัติศาสตร์คุณครูเป็ดอ่านั่งได้หรือยังคะนักเรียนเป็นต่อ อ่านักเรียนเป็นต่อนั่งเลยค่ะอ่าหัวหน้าห้องแม่บีขอแต่งตั้งให้พี่ต่อเป็นหัวหน้าห้องนะคะ
ค่ะ
อ่าหัวหน้าห้องบอกทำความเคารพคุณครูด้วยค่ะ
ทั้งหมดทำความเคารพเอ้ยเดี๋ยวนะ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
อ่าสวัสดีนักเรียนทุกคน เปิดภาคเรียนใหม่แล้วนะแสดงว่าโควิดหายแล้วใช่ไหมถึงมาเรียนกันได้
<laughs> อันนี้เป็นห้องเด็กใหม่ค่ะคุณครูต้องให้นะแนะนำตัวเองหน่อยนะคะอ่านั่งลงได้นักเรียน
โอเค คุณครูชื่อคุณครูเป็ดนะครับเป็นคุณครูที่
สอนวิชาประวัติศาสตร์
ใจดีมากสอนวิชาประวัติศาสตร์
อ่าเดี๋ยวคุณ
อ่า
เดี๋ยวก่อนเรียน
มีเด็กใหม่เข้ามาสองคนนะมาแนะนำตัวเลยคนแรกเลยอ่ะเธอออกมา
อ่าเธอออกไปเธอ เก้าอี้หล่น
โรงเรียนนี้มีแค่สองคนเอง
คุณครูเป็นคนเฮฮา
ไปค่ะนักเรียนไปแนะนำตัวเองนะคะยืนยืนหน้า
อ่าชื่ออะไรแนะนำเลย
ชั้นเรียนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อพาริพรอินมา ชื่อ ชื่อเล่นชื่อน้องแตงกวาค่ะ
อ่าโอเคอ่าไปเข้าไป
อ่าคนต่อไปเธอผู้ชาย
ลูกคุณครูลูกคุณครูเดินลูกคุณครู เดินกวานเดินกวน เอ้ยล้มลูกคุณครูล้ม
เออ้
โอ
สวัสดีค่ะ ผมชื่อนันทวัฒน์ชัยรัตน์ครับ ชื่อเล่นชื่อเป็นต่อครับ
อ่าโอเคไป
โอเคป่ะ
อ่าเริ่มเรียนกันได้เลย
เอาหยิบสมุดมา
หยิบอ่า
หยิบสมุดขึ้นมา
เจ๊
สมุดขึ้นมาค่ะ
เฮ้ย
ดินสอด้วยค่ะ ลูกคุณครูนี่กวนนะลูกคุณครู
พร้อมยังนักเรียน
พร้อมแล้วค่ะ
มาวิชาแรกวิชาแรกประวัติศาสตร์นะ มานักเรียนมองดูดูที่กระดาน
อ่านักเรีย นดูที่กระดาน
เดี๋ยวค่อยโจทย์เดี๋ยวค่อยโจทย์ เราจะมาเรียนเรื่องประวัติศาสตร์ของดาบพิฆาตอสูรก่อนเลยซึ่งมีภายในประเทศเรามาช้านานแล้วนะ นักเรียนรู้จักไหมว่านี่คนนี้ชื่ออะไร
โอเค
โอ้เก่งมากเลยอิโนสุเกะเขาเป็น
ตบมือ
เขาเขาเขาเป็น ใคร
หมูป่าข้างบน
เป็นหมูเป็นหมูป่าเหรอ อ้าวแล้วทำไมนี่ไม่ใช่หมูป่าล่ะ
ไม่ อันนี้เป็นร่างที่ไม่มีหัว
อ๋ออันนี้เขามีความสามารถอะไร
เรียนแบบสัตว์ป่าสัตว์สัตว์ได้
โอ้โหเก่งมากเลยนี่เธอชื่ออะไร
ฉันก็ฉันก็
เอาไปสิบคะแนน
อ่าตบมือให้เพื่อนหน่อยตบมือให้เพื่อนหน่อ
อ่ะต่อไปเธอรู้ไหมว่าคนนี้ชื่ออะไร
ย
หรือ
ชื่ออะไรคะ
ทันจิโร่
ทันจิโร่โอ้โหเขามีพลังอะไรเอ่ย
เขามีพลังใช้ใช้พลังหลายอันได้
พลังอะไรหลายอันเอ่ย
สองอัน หนึ่งอันอะไร
อย่าถามเพื่อนสิ เขามีพลังวาลีน้ำใช่ไหม อ่ะต่อไปข้ามเอาเรื่องอะไรดี นี่ดีกว่า พวกเราเห็นปราสาทนี้ไหม
ปราสาทปั๊มอิฐนะครับ
ไม่ใช่เว้ย มันเป็นปราสาทลูกกวาดเนี่ย มันอยู่นี่แถวๆโรงเรียนเดี๋ยววันหลังคุณครูพาไปทัศนศึกษาใช่มันเป็นปราสาทอะไร
ได้ ใครตอบได้ยกมือ
ปราสาทอะไรเอ่ย มันทำอะไรได้เอาเร็วๆ
มันสามารถกินกินได้
อู้
ถ้ากินมันก็หมดนะ
อู้กินปลาสัตว์ได้ตบมือนักเรียนเก่งมากตบมือเก่งมากกินได้ตบมือปลาสัตว์กินได้ตบมือ
เออแล้ว
โอ้
นี่เอาเรื่องอะไร
อยากเรียนเรื่องไดโนเสาร์
อ๋ออยากเรียนเรื่องไดโนเสาร์
ได้เดี๋ยว ไดโนเสาร์เหรอไดโนเสาร์ที่หลังบ้านคุณครูมีตัวหนึ่งนะไดโนเสาร์ ตัวใหญ่ด้วยเดี๋ยวค่อยไปดู
อย่าบอกนะว่าไดโนเสาร์สีน้ำตาลกับไดโนเสาร์สีขาว
เอ้ยเธอรู้ได้ไงเธอเคยไปคุณครูเหรอ
ไดโนเสาร์สีน้ำตาลกับไดโนเสาร์สีขาวไอเดียไม่เจ้า
เฮ้ยมันมันพันธุ์ดุร้ายมากเลยนะตัวนั้นอ่ะ อันนี้เป็นพันธุ์สามหาง
เดี๋ยวไม่ใช่แล้ว
สามหางอย่าเถียงครูงั้นหักคะแนนสิบ
อย่าเถียงครูนะคะอ่ะสิบคะแนนหักสิบคะแนนเถียงครู
คะแนนเลย มันพันสามหางกันเหรอตัวเนี้ยเจ็ดหัวสามหางสิบแปดขาด้วยนี่ดู มันชื่อซีปาโลซีกาลาปาโซลัส
ตอบมา
สบาย
อ่าไหนมันชื่ออะไรคะซีปะโลซีปะกะโลโลตัส
อย่าอย่าถามคุณครูนะ
อ่านักเรียน นักเรียนพูดค่ะนักเรียนพูดค่ะ
ไม่ได้
ซีโล
ซีปะโล
ซีปาโล
ซีปะโลโกโกตัส
ซีปาโลโกโกตัสซีปาโลซีปาโล
ต่อไปพ่อพันเอ้ยต่อไปคุณครูเป็ดพันอะไรคะ
อันนี้เป็นพันธุ์ที่บินได้นะมีสองหัว
อะไรเดี๋ยวนั้น
ไม่ใช่นะเนี่ยเธอมั่วเนี่ยเถียงครูหักอีกสิบคะแนนติดลบเลย
อะไรนะครับ
ก็ห้ามติดลบไปก่อน
ไม่มี
มันไอ้นี่พันธุ์จิ้งจก
อ่ะพูดค่ะ
จิ้งจก
จิ้งจก
จิ้งจกใช่มันจะคล้ายๆจิ้งจกของบ้านแล้วแหละแต่มันมีปีกจะเลยชื่อจิ้งจิ้งจก นี่ดูปากมันเหมือนจิ้งจกเคยเห็นตัวนี้ไหมตัวนี้ดุที่สุดละ มันชอบกินหมาเป็นอาหารตัวเนี้ย หน้ามันจะเหมือนเหมือนอะไรดี อ่า
เหมือนเอเลี่ยนเลย
ไม่ใช่หน้ามันจะเหมือนหมาแล้วมันก็ชอบกินหมาเหมือนกันด้วย ชื่อพันธุ์วัฒเลีย อะไรต่อ นี่นี่เธอรู้ไหมจริงๆแล้วพระอาทิตย์อ่ะ ไม่ใช่มีดวงเดียวนะนี่ดวงนี่อยู่ในห้องเรียนเรา ถ้าเกิดคุณครูดึงออกมานี่มันออกมาเป็นร้อนตะร้อนหมดเลยนะเอาไหมดึงไหม
ไม่
อ๋อโอเคดีละที่ตอบว่าไม่
อ่ะถามนักเรียนทีละรูปดีกว่านะ อ่ะว่าคืออะไรคืออะไร อ่ะให้นักเรียน
นักเรียนนี้รูปอะไร
หนู ไม่ใช่
ไม่ใช่มันคือประวัติศาสตร์เนี่ย คนสี่คนนี้เขาเป็นสี่คนแรกของโลกเราที่ทำให้มีเราขึ้นมา อันนี้ชื่อ จอร์จี้
อ่าพูดค่ะจอจี้
จอร์จี้ชื่อจอร์จี้นะจำไว้นะเขาเป็นผู้ชาย
อ่า อ่า
ส่วนนี้ชื่อมามี่
มามี่
เนี่ยคนนี้เป็นผู้หญิงคือสองคนนี้จะเป็นพ่อแม่กันจริงๆแล้วสองคนนี้มีมาก่อนนะ แล้วก็มีลูกสองคน ชื่อซูซี่
อ่ะซูซี่พูดตามครูค่ะอ่านตามครู
กับ อีธาน
อีทาน
อีธาน
เนี่ยถ้าเกิดไม่มีพวกเขานะเราไม่ได้เกิดมาแน่
อ่าเป็นประวัติศาสตร์ของอ่า
มนุษยชาติเลย
มนุษยชาตินะคะนักเรียนอันนี้คือวิชาประวัติศาสตร์จำไว้นะคะ
อ่า นี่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 ไอ้นี่ก่อนไอ้ตัวนี้ก่อนเลย นี่คือสัตว์สายพันธุ์แรกของโลกนะ
นะครับ
เป็นจระเข้ผสมกับปลาทอง
ถึงสัตว์สายพันธุ์แรกของโลกจระเข้ผสมอะไร
ใช่
จระเข้ผสมปลาทอง
เก่งมาก
ตบมา
ต่อมาโอเค
ตบมือให้เพื่อนหน่อ ย
ขออนุญาตไปปัสสาวะครับ
อ่าโอเคไปได้
ขออนุญาตไปปัสสาวะอ่า
อ่ะเดี๋ยวเรารอเพื่อนก่อนนะ
อ่า
เออ
ลูกคุณครูกวนมากเลยลูกคุณครู
ปั่นป่วนมากเธอ
ลูกคุณครู
โตมาโดนแน่แน่
ลูกคุณครู
อัน
ครับ
คุณครูสั่งงานให้ทำนะ เลือกประวัติศาสตร์อันไหนก็ได้หนึ่งอย่างวาดลงในสมุดแล้วมาส่งครูว่าที่วาดคือประวัติศาสตร์เกี่ยวกับอะไร โอเคไหม
ค่ะ
ให้เวลาเราทั้งหมด หนึ่งนาที
อันไหนยิ่งกว่า
นี่ของของของนักเรียนแตงกวา นักเรียนแตงกวาเลือกประวัติศาสตร์อันนี้ในการวาดมาส่งครูใช่ไหมโอเค นักเรียนเป็นต่อเลือกอันไหนให้เลือกประวัติศาสตร์หนึ่งอย่างที่อยู่หน้ากระดานนะนักเรียนเป็นต่อเลือกอันไหนคะ เลือกอันไหน อันนี้หรืออันนี้หรืออันไหน
พายุที่แรงที่สุด
พายุที่แรงที่สุดอันนี้นะคะ อ่าโอเคอ่านักเรียนเป็นต่อเลือกพายุอ่ะอันไหนก็ได้นะที่อยู่ตรงหน้ากระดานตรงนี้นะเลือกมาเลยหนึ่งอันนักเรียน
ต้องรีบตามมาของคุณครู
ใกล้หมดเวลาแล้ว
ของผมเรียกว่าอะไร แค่ว่า
ฉลาดนะเธอเนี่ย
วาดให้ควายค่ะ
นักเรียนสนุกกันใหญ่เลย
เดี๋ยวคุณครูจะให้ออกมาบอกนะว่าสาเหตุอะไรถึงวาดรูปประวัติศาสตร์อันนี้ ต้องออกมาอธิบายให้ได้นะใครอธิบายไม่ได้โดน โดนตีสามร้อยล้านที ใกล้หมดเวลาแล้วเร็วๆ
เตะตั้งนาน
อ่านักเรียนไปต่อจะให้นักเรียนไปต่อมาอธิบายก่อนเลยไหมคะ
อ้าวอธิบายเลยคนแรกเด็กชายนันทพัฒน์ออกมา
ไปนักเรียนเป็นต่อ หันหน้าไปทางเพื่อนค่ะ
อธิบายอ่าเพื่อนอยู่ทำก่อนทำก่อน
นี่คือพายุที่แรงก็คืออันนี้นี่เอง
สาเหตุที่วาดเพราะอะไรครับ ที่ถึงทำไมถึงเลือกพายุอันนี้ เพราะว่าอะไร
ว่า ว่าไง
มันวาดง่ายเธอนี่มันฉลาดนะ
ตบมือ
วาดง่ายไป เข้าที่
present งานได้เร็วมาก
เด็กหญิงมณิพรเสร็จยัง จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าแต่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  เร็ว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 สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง โอเค
อ่า
ออกมา present เลย
ออกมา present หน้าห้องค่ะ
อ่า เด็กหญิงมณิพร ทำไมถึงเอารูปนี้มาวาดเพราะอะไร
เพราะว่ามันมันอร่อย
อ๋อหนูชอบใช่ไหมถ้าเกิด
กินกินปลาสัตว์
ถ้าเกิดคุณครูพาเธอไปปราสาทนี้คุณครูหนูจะกินหมดหมดเลยไหม หนูจะกินให้ปราสาทไม่เหลือเลยใช่ไหม
อ่าไหนโชว์โชว์ผลงานให้เพื่อนดูอ่าวาดรูปนี้เพราะว่ามันอร่อยอ่าทุกคนตบมือให้เพื่อนค่ะเพื่อน present งานเสร็จแล้วค่ะ อ่าโอเค อ่าต่อไปนักเรียนหัวหน้าห้องบอกทำความเคารพเร็วคุณครูอ่าวิชาต่อไปจะได้เข้ามาอ่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
อ่าไว้เจอกันโอกาสหน้านะนักเรียน
วิชาดนตรีนะคะนักเรียนเมื่อกี้วิชาประวัติศาสตร์จบไปแล้วกับครูเป็ดอ่าวิชาดนตรีคุณครูมาแล้วคุณครูอึงอ่างตบมือเอ้ยไม่ใช่นักเรียนยืนขึ้นหัวหน้าห้องบอกทำความเคารพคุณครูอึงอ่าง
อ่า เออเลยเลย
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู สวัสดีค่ะคุณครู
อ่าคุณครูคุณครูที่อึ่งอ่างนะวันนี้จะมาสอนวิชาดนตรี
อ่านั่งได้คุณครูบอกแล้วนะอ่าวิชาดนตรีคุณครูสอนก่อนแล้วค่อยให้นักเรียนทำงานนะคะ
วันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับการร้องเพลง ใช่ ก่อนที่จะคุณครูบอกก่อนเลยนะพอสอนเสร็จนักเรียนต้องมีคนละหนึ่งเพลงออกมาร้องนะคิดกันไว้เลย โอเคไหม ใช่เป็นงานงานนี้ได้คะแนนเยอะด้วยพันล้านคะแนนแน่นอน งั้นเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะคุณครูง่วงเอาก่อนก็ได้
<laughs> คุณครูง่วง
เออก็ดึงก็ดึงดึงก็ได้ มา พร้อมยังเดี๋ยวครูจะร้องให้ฟังก่อน เอาเพลงอะไรพูดมาเลย เดี๋ยวครูจะร้องเพลงที่ยากที่สุดให้ฟัง พร้อมยัง
พร้อมครับ
ยากที่สุดเลยนะตั้งแต่ที่ครูสอบซ้อมมาใช้เวลา
กามกามกามแน่เลย
หนึ่งชั่วโมง
เนอะพร้อมยังหนึ่งสองสามตบมือด้วยนะช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวไต่งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวเป็นไง เพลงนี้ยากที่สุดแล้วนะ
ครับ
เป็นไงพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมไหมคุณครูร้องพร้อมไหม
พร้อม
เพราะอะไรถึงร้องใช่ไหม อ่ะต่อไป รอบนี้ให้ก่อน เด็กชายณัฐวัฒน์
ครับ
เอามาร้องเพลงหนึ่งเพลง ต้องเอาเพลงที่มันยากๆนะเพลงง่ายๆไม่เอานะ เอาเพลงยากๆเลย
ก็ โอ้เบบี้โอ้
เอาไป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 ตั้งใจร้องตั้งใจร้องอย่าหัวเราะเดี๋ยวกูหักคะแนนนะหัวเราะอ่ะ อ่ะพร้อม
ขวดใหญ่ๆแช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็นใครใครก็อ่านว่าเห็น ใครใครก็อ่านว่าเห็นเปิดตู้เย็นกินน้ำเก๊กฮวยช้าเก่ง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 
เก่งมากมา
อ่ะตบมือให้เพื่อนหน่อย
ต่อไปเด็กหญิงพนิพรออกมา
โอ้
เด็กหญิงพนิพร มันเริ่มเลยค่ะสอบด้านนะเด็กหญิงพนิพร อ่ามาร้องเพลง เพลงอะไร
เพลงฮิปโป
เพลงอะไรนะคะ
เพลงฮิปโป
อ่าร้อง
ฮิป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 โปเอาหอยตัวใหญ่มาเดินเรื่อยมาเดินเรื่อยแล้ว
โอ้ย
อ่า ฮิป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 โปโอ้โหตัวใหญ่ อ่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
เก่งมาก
ลูกคุณครู
วันนี้ก็เพิ่งเปิดเทอมวันแรกนะคุณครูก็ไม่อยากสอนให้มันเยอะขนาดนี้
Music room
อ่านักเรียนไปพักผ่อนได้
อ่าทั้งหมดทำความเคารพ
เพราะ เพราะวันนี้คุณครู ไม่ใช่เมื่อคืนน้องดึกเดี๋ยวขอพี่น้องก่อนนะ อย่าอย่าไปบอกคุณครูท่านอื่นล่ะโอเคไหม โอเคไปเลิก
อ่านักเรียน
นักเรียนทั้งหมดนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู
อ่าปาพักผ่อน
คุณครูเอาลูกคุณครูกลับบ้านด้วยค่ะอ่าอุ้มลูกกลับบ้านค่ะ
อ่าไปลูกกลับบ้านไปลูกไปอ่ะเดี๋ยวกลับไหมปาไม่
ป่าอุ้มลูก
กินเลดี
กลับเหรอ
ลูกคุณครูอ่ะคุณครูอุ้มลูกกลับบ้าน
กว่า กินเลดีกว่า
ปากลับบ้าน
ให้ลูกคุณครูมีซีนนิดนึงอันนี้ของซ้ำจี
ไป
ต้องจุ๊บกันต้องจุ๊บกัน ต้องจุ๊บทำไม
มามาไหนจุ๊บกันจุ๊บ
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนวันนี้ยังไม่ได้จุ๊บเลย
คุณครูทำปากนี้ลูกหนูจุ๊บ
คุณมาทำไงจุ๊บหน่อย
จุ๊บ
ไม่เอาแล้วไปแล้วปาปา
ว่ารู้ไหมว่าเวลาผ่อนคลายอ่ะเราสามารถเอาอะไรมาก็ได้อย่างเช่น นี่ เอา
คุณครูก็ให้กินขนมเหมือนกันนะนี่
กินขนม ก็มันก็นี่เป็นช่วงพักที่เที่ยงขนมก็กินได้ตลอดเวลา ครูไม่ห้าม แต่อันที่แปดคือเอาโทรศัพท์มาห้องเรียนได้ โอ้เลย โอ้โห แต่โดโซฉันเคยเห็นอันใหญ่ๆกว่านี้นะ อันนี้มีกี่ชิ้นเนี่ยสามชิ้นได้นะ ลองดู สองชิ้น อ่ะเนี่ยชิ้นสุดท้าย สามชิ้นอย่างที่พูดจริงๆด้วยห่อแบนแฟบเลย นี่ห้องเรามีทีวีด้วย ห้องปหนึ่งคุณครูให้ทีวีมา คุณครูใจดี ให้ทีวี นี่ ดูคลิปไหม ดูพักเครียดดูได้ดูได้ช่องพักเครียด
กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย
แล้วก็อย่าลืมกดกะอะไร
กระดิ่งให้พวกเราด้วยนะ กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง
แจ้งเตือน
คลิปใหม่ให้ ให้เรานะคะ
บ๊ายบายพบกันใหม่กับช่อง Pentor and สองเต้ อิหยังวะ งึดเด้
ลูกคุณครูนี่จริงๆเลยนะ
คอนเทนต์การละคร ทั้งหมดที่เราวาดมาก็เป็นศิลปะหมดเลย
ฝากติดตามช่องเราด้วยนะคะ
รายการนี้หวังมากเลยเอ้ยเดี๋ยวนะรายการโรงเรียน
รายการอีหยังวะงึดเด
รายการอย่างวะเงืดเด
เออเป็นคอนเทนต์การละคร อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่ง
บ๊ายบาย
พร้อมแล้วไปดูกันเลย เดี๋ยวพบกันใหม่ กับ